ไขมันดีสามารถดูแลสุขภาพได้ครับ วันนี้นะครับในไลฟ์นี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของ อาหารนะครับสารอาหารในกลุ่มของไขมันนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยกลัวไขมันมากๆเลยนะครับ พยายามที่จะหลบเลี่ยงนะครับ แล้วก็ไม่ทานไขมันนะครับ เพื่อจะดูแลสุขภาพ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในการทานอาหารนะครับ โดยเฉพาะประเภทไขมันเนี่ยบางครั้งนะครับก็สามารถให้พลังงานในร่างกายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะอยู่ในกระบวนการที่สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับ ดูแลสุขภาพของเราได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ โดยที่ หลายๆคนนะครับเคยฟังไลฟ์ผมอยู่แล้วนะครับในหมอหยกทีวีนะครับ เราจะคุยกันว่าการที่เราจะดูแลสุขภาพที่ดีเนี่ยเราควรจะมีในเรื่องของ Balance Nutrition นะครับแล้วก็ทำในส่วนของ Intermittent Fasting นะครับโดย Balance Nutrition เนี่ยใน scope ที่เราคุยกันโดยส่วนใหญ่ตั้งแต่แรกเลยก็คืออาหารที่กลุ่มอาหารที่มีประเด็นนะครับในเรื่องของการที่ทำให้สุขภาพของเราไม่ดี หรือว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดภาวะอ้วนนะครับรวมทั้งภาวะในเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือดต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วอาหารที่มันเกิดนะครับหรือว่าเป็นต้นเหตุเนี่ยก็คืออาหารที่เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับที่มีปริมาณที่สูงมากเกินไป เพราะจริงๆแล้วโดยเฉพาะเราเองเนี่ยในประเทศไทยนะครับที่เราทานอาหารที่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็เป็นแหล่งของอาหารถือว่าเป็นแหล่งอาหารของโลกเลยก็ว่าได้นะครับก็จะเป็นอาหารหลักในเรื่องของการทานข้าวแป้งน้ำตาลนะครับซึ่งพวกนี้แหละมันก็ทำให้เกิดในเรื่องของการที่มากเกินไปเป็นไขมันสะสม ซึ่งเราเคยคุยกันในเรื่องนี้ในหลายๆไลฟ์ไปแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่าในส่วนของ Balance Nutrition เนี่ยเราควรจะลดปริมาณนะครับในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตลงนะครับแล้วก็ทานโปรตีนนะครับให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของพลังงานนะครับแหล่งพลังงานเนี่ยจากไขมันนะครับทีนี้พอพูดถึงไขมันเนี่ยหลายๆคนก็ มีคำถามเข้ามานะครับว่าโอเคตอนนี้เราตัดแป้งข้าวคาร์โบไฮเดรตนะครับหรือแป้งข้าวน้ำตาลต่างๆเนี่ยลงแล้วนะครับเพื่อจะลดน้ำหนักนะครับหรือว่าเพื่อจะในเรื่องของควบคุมปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของเบาหวานนะครับแล้วก็หันกลับมาในเรื่องของพยายามทานโปรตีนนะครับที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับที่เป็น ความเข้มข้นหรือมีความเข้มข้นของคุณค่าทางสารอาหารมากยิ่งขึ้นทีนี้ตัวของประเด็นไขมันเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มีคำถามที่เยอะเข้ามานะครับว่าเอาแล้วไขมันอะไรที่เราควรจะกินนะครับซึ่งผมเคยไลฟ์ไปแล้วหลายๆคนก็บอกว่าหมอแนะนำเลยได้ไหมนะครับว่าไขมันที่ดีที่เราควรจะกินในมื้ออาหารแล้วดูแลสุขภาพของเราเนี่ยควรจะเป็นอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับไลฟ์นี้นะครับจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆนะครับที่ถามคำถามเข้ามานะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ได้มีโอกาสได้ดูไลฟ์นี้นะครับหรือใครก็ตามนะครับที่มาเจอไลฟ์นี้เจอในส่วนของ Fanpage นี้นะครับแล้วกำลังดูอยู่นะครับก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วแหล่งไขมันดีที่จะเข้าไปดูแลสุขภาพในร่างกายที่จะเป็นพลังงานหลักของเรานะครับในเรื่องของการที่เราจะทานนะครับ การดูแลสุขภาพนะครับแบบ IF หรือ Intermittent Fasting นะครับในสูตรที่ผมให้ไปนะครับสำหรับคนทาน3มื้อคือ 4 4 12/16 นะครับ Balance Nutrition นะครับหรือนะครับคนที่ จะต้อง จะทานแบบ2มื้อนะครับก็คือ IF 86 นะครับนั่นคือสิ่งที่คนทาน2มื้อนะครับแล้วอาหารที่จะเข้าไปในอาหารมื้อหลักที่จะเป็นแหล่งพลังงานที่ดีให้เราก็คือไขมันนั่นเองนะครับตัวไขมันนะครับที่เรากินเข้าไปแล้วเราร่วมกับการทำ fasting หรือการอดอาหารเนี่ย ในช่วงระยะหนึ่งหรือระยะพักในการทานอาหารเราก็จะมี ระยะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเปลี่ยนนะครับในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลเป็นพลังงานมาเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกายเป็นพลังงานแทนนะครับและคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาก็จะไปเผาผลาญเอาแป้งนะครับที่เก็บสะสมอยู่ในกล้ามเนื้ออยู่ในตับเนี่ยออกไปนะครับเพื่อมาเป็นพลังงานนะครับมันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับ เขาเรียกว่าปรับนะครับในเรื่องของ พฤติกรรมหรือปรับในเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะครับในร่างกายนะครับว่าเราลดอัตราการดื้อต่ออินซูลินได้นะครับเพราะฉะนั้นอาหารไขมันที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ4กลุ่มไขมันหรือ4แหล่งไขมันนะครับที่ดีที่แนะนำให้ทานอยู่ในอาหารมื้อหลักนะครับกับอีก3กลุ่มไขมันที่ควรจะเลี่ยงนะครับเพราะว่า3กลุ่มไขมันนี้เนี่ยจะก่อโรคนะครับแล้วก็ก่อโทษให้กับร่างกายเมื่อเราทานเข้าไปนะครับมากเกินไปนะครับซึ่งหลายๆคนก็ยัง ทานผิดอยู่นะครับสับไปสับมานะครับมาดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาในไลฟ์นี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไลฟ์นี้ออกไปให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะควบคุมดูแลสุขภาพและกำลังเลือกในเรื่องของแหล่งไขมันที่ดีนะครับในเรื่องของการทานดูแลสุขภาพอยู่นะครับแหล่งที่1เลยนะครับเรามาคุยกันนะครับแหล่งที่1ก็คือมะพร้าวครับ น้ำมันจากมะพร้าวนะครับหรือว่าตัวมะพร้าวเนื้อมะพร้าวนะครับหรือน้ำมะพร้าวเองเนี่ยตัวเนื้อของมะพร้าวก็จะมีในเรื่องของไขมัน ที่ดีนะครับแล้วก็ในมะพร้าวเองเนี่ยจะมีไขมันชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าMCT นะครับ MCT ก็คือเป็นในส่วนของไตรกลีเซอไรด์สายสั้นที่ร่างกายกินเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถเอาไปใช้เป็นแหล่งพลังงานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแหล่งที่1นะครับก็คือ แหล่งไขมันจากมะพร้าวเป็นแหล่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวสดที่เป็นเนื้อมะพร้าวนะครับหรือว่าในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติเราไม่ต้องการคาร์โบไฮเดรตจากตัวของเนื้อมะพร้าวเองนะครับเราสามารถใช้ในส่วนของรูปแบบของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับได้ในการ ทานในอาหารมื้อหลักนะครับเราอาจจะไปใส่ในสลัดนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็เอาในส่วนของน้ำมันมะพร้าวนะครับผสมกับในส่วนของกาแฟนะครับในเรื่องของการทานนะครับหรือใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับในเรื่องของการปรุงอาหารนะครับไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับก็ช่วยในเรื่องของการที่เราจะเพิ่มแหล่งไขมันดีได้นะครับหรือแม้แต่การที่เราจะกินเป็นเนื้อมะพร้าวเนี่ยก็ได้ไขมันดี เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แหล่งที่ 1 คือมะพร้าวนะครับน้ำมันมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับรูปแบบของน้ำมันมะพร้าวปกติหรือน้ำมันมะพร้าวน้ำหอมนะครับหรือแม้แต่อาหารบางอย่างเนี่ยที่เราใช้กะทินะครับในเรื่องของการปรุงอาหารเนี่ยก็ยังเป็นถือว่าเป็นแหล่งไขมันหนึ่งนะครับที่ดีในมื้ออาหารนะครับที่จะให้พลังงานและไม่ก่อโทษกับร่างกายเนาะนะครับถ้ากินในปริมาณที่พอเหมาะนะครับใครเข้าใจแหล่งที่1แล้วนะครับว่าคือน้ำมันจากมะพร้าวนะครับพิมพ์คำว่ามะพร้าวลงมาได้ด้านล่างได้เลยนะครับแหล่งที่2นะครับแหล่งที่2เนี่ยก็เป็นน้ำมันจากพืชเช่นเดียวกันนะครับแหล่งน้ำมันจากพืชอีกหนึ่งแหล่งที่ผมแนะนำนะครับที่จะดูแลสุขภาพแล้วกำลังใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพอยู่แล้วก็ต้องการต้านการอักเสบในร่างกายทั้งหมดนะครับก็คือน้ำมันมะกอกครับ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นรูปแบบของน้ำมันมะกอกเนี่ยขายอยู่ในตามร้านห้างสรรพสินค้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตามเชลฟ์เนี่ยเยอะมากมายหลายยี่ห้อเลยนะครับมีทั้งในส่วนของเป็นน้ำมันมะกอกอย่างเดียวนะครับหรือนะครับในส่วนของที่เป็น เขาเรียกว่าลูกมะกอกเลยนะครับที่อยู่ในน้ำมันนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวลูกมะกอกหรือเนื้อมะกอกตรงนั้นนะครับกับในส่วนของน้ำมันมะกอกเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่ดีมากๆเลยเพราะน้ำมันมะกอกมีงานวิจัยนะครับในหลายๆงานวิจัยเลยที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะครับในร่างกายวันนี้แน่นอนครับเวลาที่เราอ้วนขึ้นนะครับการที่เรามีเซลล์ไขมันเนี่ยที่มากเกินไปนะครับแล้วเซลล์ไขมันนั้นเนี่ยเกิดภาวะในเรื่องของการที่ไม่มีเลือดไปเลี้ยงเพียงพอนะครับหรือว่าเซลล์ไขมันนั้นเนี่ย มีไขมันเนี่ยล้นทะลักเข้าไปในเซลล์ไขมันเยอะเกินไปแล้วทำให้ไขมันนั้นตายนะครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็จะเกิดการเหนี่ยวนำในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาการอักเสบในร่างกายในกลุ่มเซลล์ไขมันเหล่านั้นนะครับก็กลายเป็นว่านะครับร่างกายก็ทำให้มีภาวะในเรื่องของการอักเสบมากขึ้นอักเสบเรื้อรังมากขึ้นเกิดในเรื่องของการป่วยง่ายขึ้นเราจะสังเกตเห็นว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือไขมันเกินในร่างกายมักจะป่วยง่ายนะครับหรือว่าเป็นอะไรนิดนึงนะครับก็อ่อนเพลียง่ายป่วยง่ายเนี่ยมากกว่าคนที่มีภาวะไขมันปกติในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไขมันเหล่านั้นเกิดจากการที่เรามีการสะสมนะครับโดยเฉพาะการที่เรากินแป้งข้าวน้ำตาลที่มากเกินไปนะครับแล้วแป้งข้าวน้ำตาลส่วนเกินเก็บเป็นไขมันสะสมอย่างที่ผมบอกไปแล้ววันนี้เรากำลังจะ เปลี่ยนรูปแบบการทานนะครับโดยที่ลดปริมาณในส่วนของคาร์โบไฮเดรตแป้งข้าวน้ำตาลลงนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณในเรื่องของ พลังงานจากไขมันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไขมันดีตัวที่2อย่างที่ผมแนะนำคือไขมันมะกอกนะครับหรือน้ำมันมะกอกนั่นเองนะครับที่มันมีงานวิจัยว่าช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบในร่างกายได้ดีมากได้เยอะมากนะครับเราจะกินน้ำมันมะกอกในรูปแบบของการที่เอามา ทานร่วมกับสลัดนะครับทำเป็นสลัดผักนะครับแล้วก็ราดน้ำมันมะกอกก็ได้นะครับหรือว่าบางคนทานเป็นสเต็กนะครับแล้วก็ราดน้ำมันมะกอกก็จะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ ได้รับไขมันดีเข้าไปในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นแหล่งที่2คือน้ำมันมะกอกครับใครเข้าใจ ข้อนี้แล้วนะครับพิมพ์คำว่าน้ำมันมะกอกลงมาด้านล่างได้เลยนะครับแหล่งต่อมานะครับคือแหล่งที่3ครับแหล่งที่3ที่เป็นไขมันดีนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะพยายามปรับพฤติกรรมแล้วก็พยายาม มาทานมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็ถือว่า รับพลังงานนะครับรับแหล่งพลังงานหรือว่าในส่วนของไขมันนะครับกินไขมันดีในมื้ออาหารเนี่ยจากแหล่งนี้เนี่ยมากเป็นพิเศษนะครับด้วยความชอบส่วนตัวด้วยนะครับก็คือ น้ำมันอะโวคาโดครับ ในส่วนของอะโวคาโดนะครับก็จะมีตัวไขมันดีอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเรากินอะโวคาโดสดนะครับไม่ใช่เราจะได้แค่ไขมันดีเท่านั้นนะครับเราก็จะมีในส่วนของแหล่งของไฟเบอร์นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อะโวคาโดเองยังเป็นแหล่งที่มีโปรตีนเยอะด้วยนะครับสำหรับใครที่นึกถึงนะครับคนที่พยายามทานเนื้อสัตว์น้อยนะครับแล้วก็ทานโปรตีนจากแหล่งของพืชเนี่ยอะโวคาโดยังเป็นตัวหนึ่งที่มีโปรตีนนะครับต่อน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับที่ เราสามารถทานแล้วได้รับแหล่งโปรตีนด้วยนะครับและอะโวคาโดยังมีในส่วนของวิตามินนะครับแร่ธาตุเนี่ยอยู่ในนั้นเนี่ยสูงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งสารอาหารนะครับหรือแหล่งอาหารที่เป็นไขมันดีที่เราควรจะรับประทานนะครับเพื่อเข้าไปในร่างกายนะครับแล้วก็อะโวคาโดเองนะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปตาม ร้านห้างสรรพสินค้านะครับก็จะเห็นน้ำมันสกัดนะครับที่เป็นน้ำมันรูปแบบของน้ำมันอะโวคาโดนะครับก็เอามาใช้ทานกับสลัดได้นะครับมาปรุงอาหารที่ไฟไม่สูงมากได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะค่อนข้างนะครับแนะนำในส่วนของการทานเนี่ย น้ำมันในรูปแบบของน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันในส่วนของอะโวคาโดเนี่ยกับสลัดนะครับคือทานโดยที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับหรือเอามาราดกับในส่วนของเนื้อสัตว์หรือเมนูอาหารที่เราทานนะครับแต่ส่วนที่เราจะเอาไปทำปรุงอาหารเนี่ยเราอาจจะใช้น้ำมันมะพร้าวในเรื่องของการปรุงอาหารได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แหล่งที่3นะครับก็คืออะโวคาโดนะครับอยากให้เพื่อนๆลอง หามาทานดูนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยถ้าเกิด ทานแล้วนะครับ เราไม่ชอบเราสามารถเอาอะโวคาโดเนี่ยไปทำเป็นอาหารได้นะครับบางคนก็จะใช้ในเรื่องของการที่โรยเกลือนะครับแล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยนะครับบางคนเนี่ยพอตัดอะโวคาโดครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเหลือ รูตรงกลางใช่ไหมครับที่เอาเมล็ดมันออกเนี่ยบางคนก็จะใช้ไข่นะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ ปิดด้วยชีสนะครับแล้วก็ไปอบนะครับก็สามารถเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารที่เป็นอาหารมื้อหลักของเราได้เราได้ทั้งไขมันดีด้วยได้ทั้งโปรตีนด้วยนะครับใครเข้าใจนะครับในแหล่งที่3แล้วนะครับพิมพ์คำว่าอะโวคาโดนะครับลงใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแหล่งต่อมาครับแหล่งที่4ที่ผมจะฝากไว้วันนี้นะครับสำหรับแหล่งไขมันดีนะครับเราพูดถึงพืชมาเยอะแล้วนะครับใน3แหล่งหลักๆนะครับคือถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ยคือเพื่อนๆทาน3-4 แหล่งนี้ได้เลยนะครับเป็นแหล่งหลักในเรื่องของการที่จะเพิ่มในเรื่องของ ไขมันที่ดีนะครับในมื้ออาหารหลักของเราเพื่อจะดูแลสุขภาพนะครับ แหล่งที่4นะครับก็คือ แหล่งไขมันจากไขมันปลานั่นเองนะครับไขมันปลานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ปลาทะเลน้ำลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนนะครับปลาทราวส์นะครับกลุ่มปลาทะเลน้ำลึกต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีโอเมก้า3เยอะนะครับโอเมก้า3จะเป็นแหล่งไขมันที่ดีนะครับที่จะเข้าไปในร่างกายโอเมก้า3จะช่วยในเรื่องของการต้านปฏิกิริยาการอักเสบในร่างกายด้วยนะครับและใครที่เคยดูไลฟ์นะครับในเรื่องของการเขาเรียกว่าทำปฏิกิริยาย้อนกลับหรือการรักษาหรือการดูแลสุขภาพเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบตันนะครับจากภาวะของไขมันหรือคอเลสเตอรอลไปเกาะติดเกินไปเนี่ยนะครับ ตัวที่จะช่วยนะครับอีกหนึ่งตัวสำคัญเลยที่จะลดการอักเสบนะครับของหลอดเลือดและทำให้ลดโอกาสการเกิดภาวะของคอเลสเตอรอลเกาะติดที่ผนังหลอดเลือดนั่นคือไขมันกลุ่มที่เรียกว่าโอเมก้า3นะครับซึ่งโอเมก้า3จะมีอยู่ในส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในปลาทะเลน้ำลึกต่างๆนะครับโดยเฉพาะปลาแซลมอนนะครับแต่ปลาแซลมอนปลาเท้าต่างๆที่เราจะทานเนี่ยวันนี้เพื่อนๆต้องเลือกแหล่งจริงๆนะครับไม่ใช่แหล่งที่ถูกเลี้ยงโดยฟาร์มนะครับที่ใช้หัวอาหารนะครับไม่ใช่ที่ใช้ข้าวโพดหรือธัญพืชในการเลี้ยงแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นมาให้เราทานนะครับถ้าเกิดเลี้ยงด้วยหัวอาหารด้วยถั่วด้วยข้าวโพดแล้วแทนที่เราจะได้โอเมก้า3เราก็จะได้โอเมก้า6ซึ่งโอเมก้า6เนี่ยจะทำให้เกิดภาวะในเรื่องของการกระตุ้นการอักเสบในร่างกายถ้าเราทานมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราควรจะเลือกแหล่งที่เป็นเขาเรียกว่า wild salmon นะครับก็คือแซลมอนจากทะเลน้ำลึกจริงๆนะครับหรือว่า เพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่ได้สะดวกนะครับในเรื่องของการทานปลาแซลมอนนะครับเราก็อาจจะต้องทานในส่วนของปลาน้ำจืดบางชนิดนะครับซึ่งอย่างปลาช่อนปลาดุกนะครับพวกนี้ก็ยังมี ตัวโอเมก้า3นะครับแต่อาจจะน้อยกว่าปลาทะเลน้ำลึกนะครับแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ทานเลยนะครับหรือบางคนนะครับไม่สะดวกจริงๆจะเลือกในเรื่องของการทานนะครับในเรื่องของไขมันดีในรูปแบบของอาหารเสริมนะครับเพราะวันนี้หลายคนเนี่ยทานน้ำมันปลานะครับเป็นอาหารเสริมเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับใครที่ ขาดหรือไม่ได้กินนะครับเราก็สามารถทานจากแหล่งอาหารเสริมได้แต่สิ่งที่สำคัญเราควรจะดูว่า แหล่งผลิตนะครับจากอาหารเสริมตัวนั้นเนี่ยผลิตจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับที่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงหรือปลาจากฟาร์มจริงๆไหมนะครับซึ่งเราควรจะดูต้นทางนะครับในเรื่องของการผลิตนะครับโอเคนะครับใครเข้าใจนะครับในแหล่งที่4นะครับของไขมันดีที่เราควรจะเพิ่มในมื้ออาหารนะครับนั่นคือแหล่งไขมันจากปลาทะเลน้ำลึกครับก็พิมพ์คำว่าปลาทะเลน้ำลึกลงมาด้านล่างนะครับนี่คือ4แหล่งไขมันที่ดีครับที่เพื่อนๆน่าจะหานะครับหรือควรจะหาเนี่ย เข้ามาในการทานอยู่ในมื้ออาหารหลักนะครับที่ทำในสูตรของการลดน้ำหนักหรือการดูแลสุขภาพที่ผมเคยบอกไปอยู่แล้วนะครับส่วนอีก3ไขมันนะครับที่เราควรจะหลีกเลี่ยงหรือควรงดรับประทานเลยนะครับ3ไขมันนี้นะครับซึ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเวลาที่เราทานแหล่งไขมันดีเนี่ยแน่นอนร่างกายจะได้รับพลังงานรวมทั้งไม่ก่อโรคด้วยต้านการอักเสบในร่างกายได้ด้วยนะครับแล้วก็ฝึกให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนโหมดจากการเผาผลาญน้ำตาลเป็นพลังงานมาเป็นการเผาผลาญไขมัน เป็นพลังงานพอมันชินกับการเผาผลาญไขมันเป็นพลังงานแล้วเราทำในส่วนของการ fasting ด้วยนะครับคือระยะพักในเรื่องของการอดอาหารหรือการพักการทานอาหารเนี่ยก็จะยิ่งช่วยให้ร่างกายของเราจะชินที่จะเอาไขมันสะสมที่เป็นไขมันส่วนเกินในร่างกายที่เกาะติดตามแขนขาช่องท้องอวัยวะของเราต่างๆเนี่ยออกมาเป็นพลังงานนะครับแล้วเราก็จะผอมลงสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับลดโอกาสการอักเสบในร่างกายทั้งหมดนะครับและภาวะในเรื่องของเบาหวานความดันต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราทานในส่วนของการปรับเปลี่ยนแบบนี้นะครับและมีไขมันที่ดีเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าโทษอยู่แล้วนะครับทีนี้แหล่งไขมันที่ทำให้เกิดภาวะของการอักเสบในร่างกายนะครับกินเข้าไปได้พลังงานแหละแต่อาจจะได้สารอย่างอื่นไปด้วยหรืออาจจะได้ผลพวงอย่างอื่นไปด้วยโดยเฉพาะหนึ่งเลยไปกระตุ้นปฏิกิริยาการอักเสบในร่างกายนะครับอันที่สองคือบางทีอาจจะมีสารในเรื่องของการก่อมะเร็งเข้าไปในร่างกายของเราได้ด้วยนะครับถ้าน้ำมันเหล่านี้นะครับเอาไปผ่านในความร้อนสูงก็จะมีสารที่เป็นในส่วนของการเกิดภาวะของสารก่อโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับ3ไขมันนะครับที่ผมจะ คุยในวันนี้นะครับเป็น3ไขมันที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย หลีกเลี่ยงนะครับหรืองดในเรื่องของการรับประทานนะครับเพื่อจะได้สุขภาพที่ดีนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือไขมันทรานนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าไขมันทรานเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราคุยกันมาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไขมันทรานเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราไม่ควรรับประทานนะครับซึ่ง โดยเฉพาะ ขนมนะครับขนมขบเคี้ยวเบเกอรี่ต่างๆที่มาจากต่างประเทศเพราะ บางที่นะครับที่เราไปเที่ยวนะครับหรือเราได้รับ ในส่วนของต่างประเทศมาเนี่ยขนมพวกนี้บางที่นะครับบางแหล่งเนี่ยก็ยังมีไขมันทรานเป็นส่วนประกอบอยู่นะครับแต่อยู่ในประเทศไทยเองเนี่ยตอนนี้ก็มีการงดนะครับหรือว่ามีการออกแง่กฎหมายมาแล้วนะครับว่า บริษัทไหนนะครับหรือแหล่งการทำอาหารไหนนะครับที่มีไขมันทรานเป็นส่วนประกอบนั่นคือผิดกฎหมายในประเทศไทยเราก็ยังใจชื้นว่าโอกาสในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับที่ถูกต้องผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะครับจะไม่มีไขมันทรานหรือมีไขมันทรานน้อยลงในประเทศไทยนะแต่สำหรับ แหล่งขนมนะครับหรือว่าแหล่งในส่วนของเบเกอรี่ขนมปังต่างๆที่บางทีเราอาจจะได้จากตลาดนะครับตามตะเข็บชายแดนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการการนำเข้าส่งออกอย่างถูกต้องนะครับแต่ราคาถูกแล้วเราก็มาซื้อแจกจ่ายกันนะครับมาเป็นของฝากกันอันนี้ก็ต้องระวังนะให้พลิกไปดูที่ฉลากนะครับว่ามีไขมันทรานไหมนะครับถ้ามีหรือกาแฟทีนวันโดยตามตะเข็บชายแดนเนี่ยอย่างเวียดนามเองนะครับก็ยังมีกาแฟที่มี ไขมันทรานเนี่ยทะลักเข้ามาตามด่านชายแดนของไทยก็มีนะครับผมก็เคยเจออย่างเงี้ยนะครับมีเพื่อนๆเอามาให้ดูว่าเนี่ยกาแฟเวียดนามดีเลยนะครับแต่พอดูไปแล้วเนี่ยมีส่วนผสมของ มาการีนนะครับ มีส่วนผสมของไขมันเทียมไขมันทรานเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เลี่ยงนะครับนี่คือแหล่งที่1สำหรับไขมันที่ควรจะเลี่ยงแล้วเป็นแหล่งไขมันที่ไม่ดีเลยนะครับใครเข้าใจข้อนี้แล้วนะครับพิมพ์คำว่าไขมันทรานนะครับลงมาที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไขมันตัวที่2ครับที่ เป็นแหล่งไขมันที่ผมอยากให้งดนะครับในช่วงในเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือหลีกเลี่ยงได้หรืองดได้ก็จะดีนะครับก็คือไขมันหรือน้ำมันนะครับน้ำมันที่สกัดมาจากเมล็ดพืชต่างๆนะครับเมล็ดพืชต่างๆนะครับโดยเฉพาะนะครับน้ำมันที่สกัดมาจากถั่วเหลืองนะครับเมล็ดเราก็จะเห็นน้ำมันถั่วเหลืองตามเชลฟ์ที่ขายกันเต็มไปหมดเลยนะครับน้ำมันจากอะไรอีกอะนะครับน้ำมันจากในส่วนของข้าวโพดนะครับน้ำมันจากเมล็ดดอกทานตะวันอย่างนี้นะครับกลุ่มเหล่านี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นน้ำมันที่ เป็น น้ำมันพืชนะครับที่เมื่อไหร่ที่ถูกผ่านความร้อนนะครับที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะแปรสภาพเป็นไขมันทรานส์ได้นะครับหรือว่าแปรเปลี่ยนสภาพของตัวเองเมื่อผ่านความร้อนสูงเนี่ยกลายเป็นในส่วนของ สารโพลีต่างๆนะครับที่ก่อในเรื่องของก่อโรคมะเร็งนะครับแล้วก็ก่อผลเสียในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไขมันหรือน้ำมันนะครับที่เราเอามาปรุงอาหารเนี่ย เราควรจะเลือกแหล่งน้ำมันในเรื่องของการปรุงอาหารเนี่ย ลดการใช้น้ำมันกลุ่มพวกนี้ลงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับน้ำมันในส่วนของเมล็ดดอกทานตะวันนะครับแล้วก็น้ำมันในส่วนของ เมื่อกี้ผมคุยไปแล้วนะครับน้ำมันข้าวโพดนะครับบางคนใช้น้ำมันข้าวโพดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือพวกนี้ให้เราลดนะครับถ้าเราลดและหลีกเลี่ยงได้หรือไม่ใช้เลยเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อร่างกายของเรานะครับใครเข้าใจเรื่องนี้นะครับให้พิมพ์คำว่านะครับน้ำมันจากเมล็ดพืชครับน้ำมันจากเมล็ดพืชต่างๆนะครับ โอเคนะครับต่อมาเลยนะครับในส่วนของแหล่งที่3นะครับที่ผมจะฝากไว้วันนี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของไขมันที่ไม่ดีนะครับที่เราไม่ควรจะ ทานมากเกินไปนะครับ ก็คือ ไขมันที่มีส่วนผสมของโอเมก้า 6 เยอะครับ ไขมันที่มีส่วนผสมของโอเมก้า 6 เยอะนะครับโอเคโอเมก้า 6 มาจากไหนนะครับ มาจากแน่นอนครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือน้ำมันจากถั่วเหลืองเนี่ยก็มีโอเมก้า 6 นะครับน้ำมันที่มีโอเมก้า 6 ส่วนใหญ่มาจากถั่วต่างๆนะครับบางคนชอบถั่วมากเลยนะครับ โทษทีนะครับ โอเค บางคนชอบกินถั่วมากเลยนะครับกินถั่วลิสงนะครับกินถั่ว อะไรอีกล่ะนะครับปากอ้ากินถั่วเหลืองถั่วอะไรเงี้ยนะครับ ถั่วทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะถั่วเปลือกแข็งนะครับ ก็จะมีในส่วนของสารที่เรียกว่าโอเมก้า 6 เยอะนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยต้องการทานแหล่งโปรตีนนะครับจากเมล็ดถั่วต่างๆนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญเลยนะครับเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเนี่ยมีโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6 เนี่ยไม่ balance กันนะครับอัตราส่วนส่วนใหญ่นะครับโอเมก้า 3 ต่อโอเมก้า 6 ในร่างกายควรจะเป็น6ต่อ3นะครับ เป็น6ต่อ3นะครับเช่นเรากิน โอเมก้า 3นะครับ6ส่วนโอเมก้า 3 6 ส่วนโอเมก้า 6 3 ส่วนแบบนี้นะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ balance นะครับที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับที่ไม่เกิดการอักเสบแต่เมื่อไหร่ที่อัตราส่วนพวกนี้นะครับ มัน มากขึ้นนะครับมันมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดภาวะนะครับภาวะในเรื่องของ การอักเสบนะครับในร่างกายได้นะครับการอักเสบในร่างกายได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราควรจะทาน โอเมก้า 3นะครับให้เยอะแต่ทานโอเมก้า 6 ให้น้อย วันนี้เราทาน โอเมก้า 3เนี่ยเยอะก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ลดปริมาณการทานโอเมก้า 6 เลยเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะการอักเสบได้ง่ายนะครับ และโอเมก้า 6 มาจากไหนนะครับมาจากแหล่งที่เป็นถั่วต่างๆนะครับเป็นถั่วต่างๆที่เรากินนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลดปริมาณลงนะครับหรือว่าการทานให้น้อยลงนะครับแล้วก็ไปเสริมเพิ่มเติมแหล่งโปรตีนนะครับจากอย่างอื่นสมมุติเรากินพืชเนาะนะครับบางคนเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยมีพี่ท่านหนึ่งนะครับไลน์มาถามวันนี้นี่เองนะครับในใต้คอมเมนต์นะครับในเรื่องของสูตรการลดน้ำหนัก ที่ผมแชร์หรือแบ่งปันไปที่เป็นเทคนิคที่ทำให้ผมลดน้ำหนักได้30กิโลผมปรับพฤติกรรมยังไงแบบไหนบ้างนะครับพี่เขาก็ถามในเรื่องของปริมาณของโปรตีนนะครับซึ่งเขาเป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์นะครับแล้วเขาก็กินพี่เขากินในส่วนของถั่วนะครับแทนแหล่งโปรตีนนะครับซึ่งถามว่าดีไหมก็ถั่วถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าสมมติกินแล้วเนี่ยมันไม่ balance กับโอเมก้า 3เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก็อาจจะเกิดภาวะในเรื่องของการเจ็บป่วยได้เพราะโอเมก้า 6เนี่ยมันกระตุ้นปฏิกิริยาการอักเสบในร่างกายมากเกินไปอาจจะต้องเพิ่มแหล่งนะครับในเรื่องของโปรตีนอย่างอื่นอย่างผมแนะนำพี่เข้าไปว่าควรจะเริ่มเพิ่มแหล่งโปรตีนนะครับจากยกตัวอย่างเช่นสาหร่ายสไปรูลิน่านะครับที่เป็นในส่วนของการสกัดที่เป็นผงแห้งแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็เป็นคนที่ใช้ แหล่งโปรตีนจากสาหร่ายสไปรูลิน่าเหมือนกันนะครับที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพเพราะตัวผมเองเนี่ยบางวันเนี่ยผมก็ลดงดในเรื่องของการกินเนื้อสัตว์บางวันก็กินมังสวิรัติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการแหล่งโปรตีนแบบนี้นะครับเราก็ใช้แหล่งโปรตีนที่ดีนะครับเพราะอย่างสาหร่ายสไปรูลิน่าเองเนี่ยใน100กรัมของเขานะครับในน้ำหนักแห้งเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่57กรัมแต่ที่สำคัญคือเขามีแหล่งเขาเรียกว่าแหล่งไขมันจำเป็นหรือไขมันสำคัญที่ไม่ได้เป็นโอเมก้า 6 ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่กินแหล่งโปรตีนแบบนี้ก็จะได้ไขมันดีไปด้วยแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงของไขมันไม่ดีนะครับหรือบางทีเนี่ยต้องการแหล่งโปรตีนนะครับที่ดีอาจจะต้องไปกิน flaxseed นะครับซึ่งอาจจะมีไขมันดีอยู่ในนั้นนะครับเพิ่มเติมด้วยแล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนด้วยนะครับหรือต้องไปกินโอเมก้า 3 จากผักเพิ่มนะครับซึ่งผักที่มีโอเมก้า 3 ก็อย่างเช่นบรอกโคลีนะครับหรือว่าในส่วนของผักเคลนะครับก็จะมีในส่วนของโอเมก้า 3 แต่อาจจะน้อยกว่าปลาทะเลน้ำลึกแต่ถ้าเกิดสมมติคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เลยจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องจะหลีกเลี่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องทานจากแหล่งแบบนี้นะครับโอเคนะครับใครที่เข้าใจนะครับว่า แหล่งไขมันที่มีโอเมก้า 6 นะครับให้พิมพ์คำว่าโอเมก้า 6 ลงมานะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วที่มีพวกนี้นะครับก็คือกลุ่มถั่วต่างๆนั่นเองนะครับก็พิมพ์คำว่าถั่วต่างๆลงมาใต้คอมเมนต์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ4แหล่งไขมันที่ดีครับกับ3แหล่งไขมันที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับวันนี้ให้เลือกนะครับแล้วนำไปใช้นะครับแล้วลองเปลี่ยนวิธีการหรือลองเปลี่ยนน้ำมันในมื้ออาหารของคุณดูนะครับของเพื่อนๆดูนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับหมอหยกTVนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับที่เราจะมาพบปะพูดคุยกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ YouTube หมอหยกTVฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วเราพบกันนะครับในไลฟ์ถัดๆไปนะครับผมตั้งใจนะครับที่ จะหาเวลานะครับจากงานนะครับที่ทำงานประจำคุยงานต่างๆแล้วเนี่ยนะครับจากภารกิจงานพื้นฐานที่ตัวเองมีเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับได้มาไลฟ์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นประจำนะครับ ก็อย่าลืมส่งต่อข้อมูลนะครับดีๆแบบนี้ไปด้วยกันสวัสดีครับ